ก็พี่นอเส็จกล่องกด้อกราบสบายดีและสวัสดีพี่น้องเมื่อสมุทรสุกุนมนีกับมพบมาพอกัเนาอสมใจคือเก่าพี่น้องพี่น้องมื้มือนีน้าใจกับไปนาแล้วพี่น้องตอนนี้ก็ฮอดนาแล้วพี่น้องฮอดหน้าค่ะป้าให้ไปหายานางพี่น้องไพหายานางจะใส่กับแกงน่อไม้พี่น้องก็ไปใกล้ต้มนี่แหละพี่น้องนุงมีนาไปว่ต้มนึงมีนาไป น้องมีนาบัไดไปไปสองคนไปน้องแก้ยางพลานีคึอเก่าพี่น้องไปพี่น้องไปนี่เด้อวพี่น้องหอดนาเดี๋ยพี่น้องคุณปาวาหอดแล้วก็ไปหายานางเ้ยสมใจต้อมผมน้องใจบอกว่าดูดูไปหาให้เดี๋ยวแกกินมิเข้าวล้พี่น้องเดี๋ยวพี่น้องก็ลอมพิชาพี่น้องก็ตังแยกย้ายพี่น้องหายานางเลยรอบนี้ปนว่าเอาอ่อนๆเดี๋ยวพี่น้องรอบนี้เนี่ย ันวเอาและแกตัวนี้เอาวอ่อนๆนี่บอแบบนี้บออ่อนๆนะอ่อนๆแบบนี้บ่ป้าอ่อนๆแบบนี้บ่นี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 ่เป็อ่อนๆี่ใส่แกงน้องใหม่กินนะแซ่บแซ่บนัวๆอืมนีบอนี่บ่โอ้นี่บ่นี่บ่นี่บ่ นี่วะโดยนี่แหละทำพี <Arduino> ่น้องบึ้งทำพี่น้องมันอ่อนนี่เนาะอ่อนอ่อนแอนเอนนี่พี่น้องเนาะอ่อนเออ่อนพี่น้องโอ้โหนี่วะนี่วนอนนี่บ่ป้ายันหางกูจักอันนี้นะยันหางบ่ตอมยันหางหมดนี่ตอมพี่ตอม นี่จะนั่งแหละอันนี้เนาะนี่สิจะนั่งแต่มันี่จะนั่งทำมันอ่อนตอนนี้เนาะเออบ่เอาบ่เอามันจะบ่เป็นน้ำเอาเทปกระแก่ๆเนาะเอานี่บารมีบอ่อนแงันนี่แบบนี้บ่่นีเนาะ บัม <Happiness. S 2> ีระดึกสเปกเลยพี่น้องสเปกไปนรองใจเอาตะกี้มดื้อกะยากะพี่น้องเนาะงใ้ป่าปั่นเอาน้ำมันนะคิดว่าเอาไว้มันนี่พี่น้องเอาน้ำนี่พี่น้องเอาน้ำมันต้มเป็นสีเขียวอยากจะใส่แกงน้ำมันน้ำไม้แบบนั้นเนาะตั้งเนาะเอ้าเอาอ่อนพี่น้องแก่ๆขึ้นเพิ่มเพลงนี่แหละ ไม่เพี่น้องพี่น้องจะเป็นใครก็ทราบเลยพี่น้องเศรานิดเดียวเนี่ยพี่น้องก็ไปอยู่หน้าบางทีเอาอยู่เตียงหน้าบางทีเก็เลียกพี่น้องกตบางทีก็เมื่ออะไรขอบคุณละมันพี่น้องกับผู้รู้พี่น้องก็ไปยืนม้วนยุ่งยินาพาไปหาธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์ดีนี่นะไปไกลปนชุดนั้นโมมวนได้พี่น้องไปนอนชุดนาชุดนันนะทำใจหิวเข่าพี่กอล์เพิ่นไปหาหนูพี่น้องยิงหนูบัถทึกสองตัว แหละกินตามมูุงแล้ววันนี้ตามมูุงกินเขากินไข่ผัดไปไปกินในวันอิ่มกันแล้วพี่น้องก็นอนน้องใส่กับไอพนไอพนพิ่นนาคุ้มแล้วนอนอยู่นี่ตะกี้พิ่นนอนเปล่านานี่พี่น้องพ่นบ่นนาบ่นมาตะกี้นีห PI, ห function, ห่ยังไม่ตื hum, ่นนอนพี่น้องเพิ่นว่านอนอย่างไม่ตื่นเพิ่นว่าเนาะเมื่อแห้งเลยเด้อไอพ่นว่าพี่น้องโอ้ยังไม่ตื่นนี่เนาะ อ่อนๆแห้งอ่อนหนาเอหมดนี่เนาะลายแหงอริยนาวิะจากไปปลูกแล้ไปนอนไปลูกกรยาแล้ไปนองเอาจกแล้วโอ้ยานาหมดนี่ไปนองเอาแล้วนะไปนองนี่อนใจบองรอบรอซาไปนองผูใสู่ใส่ไปนองอุ้ยอุอุ้ักงามนี่ยานา อีนางบ่เมืกี้น้องจะเอิญอีนางอีนางไม่ร้บ่อย่านางอีนางเลยนางเอิญอีนางอีนาเลยเต็มมือแล้วนี่ยาอนพี่อนอ่อีนางลายโผดอีนางไม่รู้หรองอย่าหางลายโผดแปไว่าจะไม่ต่ำก่อนนองจะเอิญจะต่อไม่ต่อมเลยเป็น้องอายนะตอนนั้นนะบอกันนองกันจะลายเป็น้องฟังด้วยอ่ะ สาเหตุที่น้องใจเอินต้อมอายตอนนั้นและไปตอนนั้นนะ่ะน้องใจเอินวะปลักต้อมอ้ายเอาให้อ้ายเลยต้อมวะบะแมนอ้ายเลยเฮานี่เป็นอ้ายนะ่ะเจ้าน้องค่อยไปโรงเรียนนะเจ้าวะเอา้าน้องคือใหญ่กว่าอนะ้ายน่ะขาว่านะน้องสมใจนะ่ะเป็นน้องไอ้ต้อมพี่น้องขว่าคันเขาเอินน่ะน้องไอ้ต้อมน้องไอ้ต้อมน้องไอ้ต้อมเขาเอินน้องสมใจพี่น้องน้องใจก็เออไปพี่น้องเอินเออตามภาษาเขานะวะ น้อยต่อมบอกแม่แน่น้อยต่อมเนี่ยดน่ะอ้ายคือตี้ะเขาว่านะน้องคือใหญ่น้องใจบอกน้องใจเก็บทามบอกไปกระบุกหู้ละมันใหญ่กว่าอ้ายนะน้องอ้ายมันเตี้ยน้องอ้ายเตี้ะแต่น้องสืงเก็บทาม่ต่อมเพิ่งพยังเจ้าะก็ตี้ยเป็นทามละมวยต่อมเนี่ยมวยต่อมก็ตลกดีพี่น้องบอกไปเก็บใจนางไปน้อพี่น้องเนาะมวยต่อมก็ติดบ้านเก่งนี่ดหน่ะ เก้งเนี้ยสามศูนย no. ์พ uh ี huh. ่น้องเก้งแต่ละเนาะเขาเรียกว่าเก้งสามศูนย์พี่น้องกรหยอกซื้อพี่น้องเนาะโอล่ไปกระยอกอันนี้พี่น้องก็พอเนาะยางนะถานางนะหลายเตะไม่พี่น้องยางยางแดงนี่หน้าเป็นของใบนอนใจมีเดือดขี้ลายมีเกลอ่อนเพิ่งใบตอมพี่น้องไพ่วาใบตอมกับใบนอนใจงามกับขอมเมนต์มาพี่น้องของไพ่งามนี่นะ วันนี้ก็เส่งเด้พี่น้องกันไนงามคลไอ้ต้องนาของไอต้อมนาเขาเมนมาว่างามของน้ำใจกันวาน้ำใจงามของน้ำใจงามก่ะเขาเม็นมาพี่น้องโอ้ดีงามน้ำใจเบิ่งนี่คือแบบคือนกนะพี่น้องคือหนุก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 หานี่น่นหนอยอ่อนๆพี่น้องเอ้ยบอกนามกัยาพี่น้องอยู่ป ang, ่าเหาย้วเฮ้ยปรับราหายนล้พี่น้องเนาะนใจก็เยอกซีพนาดน้พีนเรียบร้อยแล้วพี่น้อง พี่น้องฝากคลิปน้อมใจไปหาญาติกับไปนาตอนนี้กับคอล่าไปก่อนเด้อพี่น้องสฝาบคลิปนี้น้อมใจคอล่าไปก่อนถ้าไปสอบิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามพี่น้องเอาพี่น้องฝากคลิปนี้น้อมใจคอลาคลิปเลยเด้อพี่น้องเด้อน้อมใจบริษัทไปดีเลยพี่น้องเอาบ๊ายบายพี่น้องครั้งหนึ่งจับญาติปากกับบายบายเลยพี่น้องเนาะบ๊ายบาย